สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามารับชมรูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโลกันนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับของปีหกหกนะครับรุ่นศิษย์กตัญญูนะครับจะจัดสร้างทั้งหมดนะครับ เจ็ดแอคนะครับแอคที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นแอคนะครับครึ่งองค์นะครึ่งองค์นะครับแล้วก็แอคที่สองแอคยันคู่นะวันนี้ผมจะพามารับชมกันนะครับ อ่ะเริ่มรายการที่หนึ่งก่อนนะครับแอคที่หนึ่งนะครับที่ผมจะพามารับชมนะครับครึ่งองค์ปีสองห้าหกหกนะ รูปฉากนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งฉากนะที่ถือว่าน่าบูชาครับเพราะครึ่งองค์นะครับปีหกสี่นะครับปีต่างๆหกสามนะครับก็ร้อนแรงนะครับแล้วก็มีประสบการณ์นะ ซึ่งรูปฉากนี้นะจุดตำหนินะเท่าที่ผมได้ส่องมาจุดที่หนึ่งนะครับดูที่บริเวณนะครับอ่าระหว่างคอหลวงพ่อนะถ้าเราส่องไปดีๆนะครับพี่อ่าส่องไปดีๆเราจะเห็นเม็ดสีนะครับอ่า จะเห็นเม็ดสีชัดเจนนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับจะมีเม็ดสีนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่อ่า สวยๆเลยนะครับ อ่าใบหน้าหลวงพ่อครับจะต้องคมชัดนะครับลายน้ำนะครับอ่าลายน้ำจะเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับ อ่ารูปนะครับจะมีความคมชัดมากครับ รูปนะครับจะมีความคมชัดมากครับสวยเลยนะครับสำหรับรูปฉากครึ่งองค์นะครับ หลังนะครับจะเป็นหลังแผ่นยันหนุมานนะซึ่งปีหกหกนะจะทำเป็นแผ่นยันหนุมานนะครับปีหกห้าจะทำเป็นแผ่นหลังยันนะครับอ่าหลังยันแบบนี้นะครับอ่ายันตุ๊กตาครับอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าสวยเลยนะครับรูปฉากนี้นะอ่า รูปฉากนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ หลังหนุมานเชิญธงเป็นรุ่นแรกที่จัดสร้างนะครับรุ่นแรกที่จัดสร้างเป็น หลังหนุมานนะครับแผ่นยันนะครับ ต่อมายันคู่นะ ยันคู่ผมจะพามารับชมเหมือนกันนะครับ อ่ายันคู่นะก็ ลายน้ำนะครับบริเวณระหว่างศีรษะหลวงพ่อนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ เส้นวิ่งนะจะวิ่งเฉียงนะครับอาจจะวิ่งชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับ อ่าเฉียงลงแบบนี้นะครับเท่าที่ผมส่องดูนะครับ เม็ดสีนะเม็ดสีนะครับอ่าเม็ดสีระหว่างศีรษะหลวงพ่อนะแบบนี้นะครับ อ่า เม็ดสีจะชัดเจนนะครับแบบนี้เลยนะครับ สีเหลืองสีเขียวสีต่างๆนะ อ่า แบบนี้นะครับยันนะครับก็จะติดเป็น เป็นคราบเหลืองด้วยนะครับอ่า สวยเลยนะสำหรับฉากนี้นะครับ ซึ่งฉากนี้นะจะมีเป็นฟิล์มเขียวด้วยนะครับฟิล์มเขียวฟิล์มฟ้าต่างๆซึ่งผมพบเจอนะครับ หนึ่งองค์เท่านั้นนะสำหรับหนึ่งบานนะพบเจอแค่หนึ่งบานนะครับสำหรับฟิล์มเขียวนะอันนี้คือฟิล์มเขียวเข้มนะครับ อ่าลองเทียบนะครับระหว่างฟิล์มธรรมดากับฟิล์มเขียวเข้มนะครับ อ่าฟิล์มธรรมดาแต่เด้งนะครับอ่าแบบนี้นะครับ อ่าองค์นี้ฟิล์มเขียวเข้มนะวิธีอ่าวิธีการดูฟิล์มเขียวเข้มนะ หนึ่งนะครับดูที่ รูปนะครับอ่ารูปจะต้อง เข้มนะครับแบบนี้นะครับชัดเจนเลยนะครับ อ่าเขียวเข้มพบเจอได้น้อยนะอ่าผม ผมเจอนะครับอ่าเช่ามาทั้งหมด สองสาม ชุดนะผมเจอแค่หนึ่งองค์นะครับอ่ะเจอแค่หนึ่งองค์นะ สำหรับเขียวเข้มนะครับ อ่าจุดตำหนิของฟิล์มเขียวเข้มนะอ่ามือหลวงพ่อจะมีคราบเหลืองวิ่งนะครับ ด้านล่างจะมีคราบเขียวแบบนี้นะครับ อ่าเม็ดสีสีเขียวครับวิ่งนะครับแบบนี้เลยนะครับ อ่าเขียวเข้มนะ สวยๆเลยนะครับแบบนี้นะไม่ได้เปิดนะครับผมจะพา พี่ๆมารับชมนะครับอ่าผมก็จะเก็บเป็นบานที่ พามารับชมนะครับแล้วมาเปรียบเทียบนะให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับตลอดนะครับ อ่าไม่ได้เปิดนะครับผมจะเก็บไว้ให้พี่ๆรับชมนะครับสำหรับ ฟิล์มเขียวเข้มนะครับ สวยเลยนะครับสำหรับยันคู่เขียวเข้มนะ โอเคครับต่อมานะครับฉากต่อมาจะเป็นแอคเสกแหวนนะครับอ่าฉากหลวงพ่อกวยเสกแหวนนะซึ่งฉากเสกแหวนนะครับก็ถือว่า นานๆปีนะครับจะจัดสร้างนะจุดตำหนิเม็ดสีครับจะเยอะมากครับแบบนี้เลยนะครับ เม็ดสีวิ่งเลยนะครับมือหลวงพ่อครับมีเม็ดสีวิ่งนะครับแบบนี้เลยนะครับ อ่าสวยๆเลยนะสำหรับฉากนี้นะเป็นอีกหนึ่งฉากที่น่าเก็บนะครับเพราะ เป็นฉากที่เหมือนหลวงพ่อครับเสกวัตถุบูชาตลอดนะครับอ่าเป็นฉากเสกแหวนนะครับแบบนี้นะครับ อ่าซึ่งทำนะครับปีหกสิบนะเป็นเป็นปีล่าสุดก่อนจะทำหกหกนะครับอ่าแล้วก็ข้ามมา อีก ห้าถึงหก ปีเลยนะครับถึงจะจัดสร้างนะครับจากนี้ถือว่าจัดสร้างน้อยครับอ่าจัดสร้าง จัดสร้างนานๆทีนะครับอ่าแบบนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่น่าเก็บนะครับ อ่าตอนนี้รีวิวไปสามฉากแล้วนะครับพารับชมสามฉากแล้วนะครับฉากต่อมานะครับ จะเป็นหลังข้างฝานะฉากนี้ก็ย้อนยุคปีห้าเก้าครับถือว่าเป็นย้อนยุคหน้าหนุ่มปีห้าเก้านะ อ่าเป็นฉากหลวงพ่อกวยหน้าหนุ่มครับแบบนี้เลยนะครับ หลังข้างฝาแบบนี้นะครับ อ่าถือว่าทำย้อนยุคปีห้าเก้าด้วยนะครับพี่อ่าสวยเลยนะครับ รูปฉากนี้เม็ดสีครับ อ่าเม็ดสีจะเยอะนะครับ ระหว่างแขนหลวงพ่อครับแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับสำหรับฉากนี้นะ ก็ถือว่าแทบไม่ได้จัดสร้างเลยนะครับสำหรับฉากนี้นะครับ อ่านานๆนานๆปีนะครับจัดสร้างครั้งนะครับหลังแผ่นยันอ่าขออภัยนะครับหลังกระดานนะครับแบบนี้นะครับ อ่า หลังข้างฝาครับอ่าจะมีเม็ดสีวิ่งชัดเจนเลยครับ อ่าเม็ดสีเยอะครับตรงบริเวณหลังข้างฝานะ อ่า สวยๆเลยนะครับ ฉากต่อมานะครับจะเป็นฉากทำน้ำมนต์นะซึ่งปฏิทินปีหกหกที่ทำน้ำมนต์นะครับ ก็ปฏิทินนะก็ผู้คนนะครับหลั่งไหลนะครับอ่ามาต่อแถวนะครับเพื่อรับปฏิทินนะครับของปีหกหกนะ ก็ ฉากนี้นะครับอ่าก็ถือว่า จัดสร้างนะครับอ่าแทบไม่ได้จัดสร้างเลยนะครับสำหรับฉากนี้นะรู้สึกว่าจะมีเป็นปีสี่สามที่ออกวัดซับลำไยนะครับที่จัดสร้างนะ อ่าฉากนี้ก็แทบไม่ได้จัดสร้างเลยครับไม่มีการจัดสร้างย้อนยุคเลยนะครับสำหรับฉากนะครับหลวงพ่อกวยทำน้ำมนต์นะครับ อ่า สวยเลยนะฉากนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่น่าเก็บครับเพราะจัดสร้างครับอ่านานๆปีนะครับนานครั้งจัดสร้างนะครับสำหรับฉากนี้นะครับ อ่าสวยเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งฉากที่น่าเก็บนะครับ อ่าที่น่าบูชานะครับฉากต่อมานะครับจะเป็นฉากกระดานสามแผ่นนะครับอ่าฉากหลวงพ่อกวยนั่งกระดานนะครับ อ่าฉากนี้นะครับ อ่าเข้มขลังเลยนะก็จะมีเป็นฟิล์มเขียวนะครับฟิล์มม่วงนะครับ อ่าลองเทียบได้นะครับพี่อ่าแบบนี้ฟิล์มม่วงนะครับข้างนี้ฟิล์มม่วงนะครับ อ่าอันนี้จะเป็น อ่าลองเทียบกันนะครับ จะมีฟิล์มเขียวฟิล์มม่วงฟิล์มต่างๆนะครับก็ต้องคอยดูนะครับ อ่าแต่ถ้าเป็น แบบนี้นะครับก็จะเป็นฟิล์มเขียวนะก็แบบนี้ก็จะมีทั้งเขียวทั้ง แซมเขียวนะครับม่วงแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับถ้าเป็นฉากทำน้ำมนต์นะครับ อ่าฉากต่อมานะครับก็จะเป็นฉากหลังตะวันนะครับ ฉากหลังตะวันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งฉากนะที่ถือว่าใช้แทนปีห้าแปดได้นะครับสำหรับฉากหลังตะวันนะ ลายน้ำนะก็ถือว่าระหว่างมือหลวงพ่อนะลายน้ำจุดตำหนิเม็ดสีจะเฉียงนะครับ อ่าแบบนี้นะครับถ้าสังเกตดีๆเม็ดสีจะเฉียงครับ อ่าสวยเลยนะครับสำหรับปีหกหกนะครับรุ่นศิษย์กตัญญูนะครับหลังแผ่นยันหนุมานครับ สวยเลยนะสำหรับหลังตะวันนะครับ อ่า โอเคครับก็ ต่อมานะครับอ่าตอนนี้ครบฉากนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับตอนนี้หลังตะวันไปแล้วนะครับ และ ทำน้ำมนต์นะครับอ่าครึ่งองค์นะครับยันคู่อ่า สี่ฉากห้าฉากหกฉากนะครับ อ่าตอนนี้ก็ครบฉากแล้วนะครับนั่งกระดานนะครับก็ไปแล้วนะครับอ่าก็ทั้งหมดเจ็ดฉากนี้นะครับถือว่าเป็นฉากที่น่าสะสมนะครับของปีหกหกนะ อ่าก็ ผมมีเปิดแบ่งปันด้วยนะครับพี่อ่ามีเปิดแบ่งปันด้วยนะครับ หกอ่ารับเจ็ดบานนะครับเจ็ดบาน สองพันหกร้อย บาทรวมส่งนะครับถ้ารับเจ็ดบานนะครับ สองพันหกร้อย บาทรวมส่งพี่ที่ปิดผมคนที่หนึ่งถึงคนที่สองนะผมแถมให้นะ แถมให้นะครับเนื่องด้วยวันครูนะครับตรงกับวันที่สิบสองนะอ่าวันครูครับสิบสองเมษายนครับ แถมรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับฉากรดน้ำมนต์ให้นะครับ อ่าคนที่หนึ่งถึงคนที่สองเท่านั้นนะเพราะผมมีแจกแค่สององค์นะครับสองบานนะครับ สำหรับพี่ที่ปิดผมนะครับรายการยกชุดเจ็ดบาน สองพันหกร้อย บาทนะครับอ่าก็วันนี้นะครับผมจะพามารับชมรูปถ่ายนะครับ รุ่นศิษย์กตัญญูครับปีหกหกเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับถ้าพี่สนใจนะผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ